สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JNzSMILE นะครับผมเห็นตัวเกมที่ผมเปิดเล่นอยู่นี่ไหมนี่คือตัวเกมที่ผมผมและเพื่อนทำกันนะครับผมสร้างมันขึ้นมาอ่าต้องบอกว่าผมแทบไม่มีส่วนร่วมในนี้เลยกัน <laughs> ว่าได้ ผมแค่เอ่อคอยช่วยแก้ปัญหาเรื่องโค้ดเรื่องบั๊กของเกมนะฮะถามว่าเกมออกมาดูดีใช่ไหมนี่ต้องขอบคุณทางด้านของ art design เลยนะครับผมทีม art ของผมมีอยู่ทั้งหมดสองคนนะซึ่งสองคนนี้เก่งมากเลยผมขอแนะนำเลยแต่ว่าผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครเพราะผมไม่รู้ว่ามันให้พูดชื่อหรือเปล่าแต่ผมแค่อยากเอามาให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยนี่คือตัวเกมผมพอมันทำเสร็จแล้วมันภูมิใจไงมันเลยแบบเอ้ยอยากให้ทุกคนดูอะว่ามันคือยังไงโอเคเอาเป็นว่าเราไม่พูดช้าเราก็ทำเพลงเลยเราเล่นกันเลยดีกว่าเฮ้ยเหมือนเพลงจะเบาไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเสียงกันเนี่ยแต่เสียงหน้าหน้าเมนูดังมากคือผมอะไม่ได้ทำคือผมอะไม่ได้ทำทางด้านของอ่าตัวการเปิดปิดเสียงไว้ด้วยแต่ว่าคือผมทำออกมาได้ที่สุดละกลุ่มเกมก็ทำกันประมาณทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่คนสี่คนที่อยู่ในตัวเกมแล้วความจริงมันมีตัวเว็บไซต์ด้วยนะแต่ผมขอไม่ให้ดูตัวเว็บไซต์ดีกว่าอันนี้เป็นการแค่เอาเกมขึ้นเว็บถามว่าคนอื่นสามารถเข้ามาเล่นได้ไหมเข้ามาเล่นได้นะตัวเกมนี้แต่ผมจะขอไม่แจกแล้วกัน เฮ้ยเกือบโอเคเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าตัวเกมนี้จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับเกมไดโนเสาร์ที่เวลาเราเล่น ยามที่ ยามที่แบบยามที่ยังไงเราไม่มีเน็ตสมัยก่อนมันก็จะให้ความรู้สึกแบบนั้น แล้ว แล้วแล้ว แล้วดอกไม้เนี่ยคือ point ที่เราต้องเก็บไปเรื่อยๆส่วนพวกรถพวกอะไรพวกแมวอย่างเงี้ยมันคืออุปสรรคของเราของเรา ซึ่งตัวเกมเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาในรูปแบบที่แบบว่าตัวละครเราที่กำลังวิ่งไปมหาลัยเข้าใจไหมครับเออมันคือตัวเกมที่วิ่งออกไปมหาลัยแล้วเราต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้แล้วอุปสรรคพวกเนี้ยมันจะมาเรื่อยๆในรูปแบบของ random เอาล่ะแล้วถ้าถามว่าพี่มันไม่มีด่านอื่นเลยเหรอมีครับมีทั้งหมดห้าด่านแต่ว่าการที่เราจะผ่านด่านหนึ่งได้นั้นเราต้องเล่นให้จบเพลงเพลงของ background เนี่ยซึ่งเพลงหนึ่งมันประมาณนาทีสองนาทีอ่ะแหละใครจะอยากเล่นก็แต่มันโหโคตรเสียเวลาเลย <laughs> จะพูดไงดีคือตอนแรกอะว่าจะทำแบบว่าเอ้ยเก็บสกอร์ครบแล้วเปลี่ยนด่านแต่ว่าเอ่อผมว่าผมอยากให้แบบเขาอินไปกับเพลงอ่ะเออเพลงที่เอามาจะไม่เป็นเพลงแปดบิต <sighs> นี่เอาละ เฮ้ยกูไม่ผ่านได้ไงวะ โอเคงั้นผมจะเล่นไปเรื่อยก่อนจนกว่าผมจะผ่านอ่าไปอีก map หนึ่งให้ทุกคนได้เห็นเนาะ เอ่อ map ที่จะดูว้าบๆหน่อยเพราะว่าผมพยายามทำให้หญ้าขยับนะแต่ว่าโมเดลของแอนิเมชันอ่ะมันดันมีแค่สองตัวมันเลยทำได้เป็นแบบนี้ก็เลยเป็นเหมือนหญ้ามันว้ามากกว่าโอเค ตัวเกมอะถามว่าเสร็จสมบูรณ์ไหมมันก็ไม่ใช่ตัวที่พวกผมแบบจะทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ได้ขนาดนั้นแต่มันก็คือตัวที่ผมทำออกมาดีที่สุดละเพราะว่าผมต้องส่งงานผมต้องส่งงานอาจารย์ละความจริงก็ต้องส่งแต่วันที่สิบแปดแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้รถจิ๊ดโคตรเร็วเลยคือเออแต่ว่าอันนี้คือปรับแล้วนะตอนแรกเร็วกว่านี้อีกเฮ้ยแมวโอ้โห โอ้โหแต่นี้มันจะวิ่งช้าหน่อยมันเลยทำให้ดูเหมือนเรากระโดดบนอวกาศเดี๋ยวเอามาดูดีกว่าว่าผมจะไปด่านต่อไปได้หรือเปล่าเฮ้ยอย่าโดน
โอ้โหกูโดดไวเกิน แต่ว่า hitbox อะเล่น hitbox ก็มันจะมีบางอันที่ใหญ่เกินไปนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย แมวมา แมวมา โอเค มึงรถมารถมา ยังไง ยังไง มาดิครับ มา
ใกล้จบแล้วผมคิดว่า เฮ้ยนี่ไงพานพานตัวนี้คือตัวเปลี่ยน map นะเอาละเราจะไป map ต่อไปกัน
อ่าขอบใจสำหรับพานไหว้ครูและนักศึกษารับไปห้าสิบคะแนนน่ะ
แล้วพอ restart กูต้องมาเริ่มใหม่ เออว่ะไอ้เพิ่งคิดขึ้นได้เนี่ยตอนทำเกมเสร็จแล้วทำไมตอน restart ทำไมเราถึงไม่ให้มันต่อที่ตรงนั้นเลยวะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงช่วงที่ผมสามารถเล่นไปถึงด่านที่สองได้แล้วเนาะ
อ่าขอบใจสำหรับพานไหว้ครูและนักศึกษารับไปห้าสิบคะแนนน่ะ
โอเครถแม่งโคตรใหญ่เลยเอ้ยโอ้โห ด่านที่สองอุปสรรคก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะผมลืมบอกไปเลยแล้วมันเล่นยากมากใครที่จะสามารถไปที่ด่านที่สามได้นี่คือเหนือมนุษย์ละโอ้โหผมต้องเผื่อสเปคในการโดดมาก เอาละจังหวะนี้ โดดไป โดดไป มาดิ จะมาก็มา จะมาก็มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้รัวเกินนี่รัวเกินโอ้ใจเย็น เนี่ยแล้วการเปลี่ยน map อะเสียง background ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมซึ่งมันจะจบตามที่เสียงเพลง โอ้ย โอ้ย อ่าโอเคพอเราจบตามที่เสียงเพลงใช่ปะผมก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังยังได้อยู่ยังได้อยู่มามาให้หมดมามาให้หมดมาให้หมด โอ้ เฮ้ยเอาดิครับ ยังไง ยังไงโอ้โหเฉียวขาเฉียวขาไปนิดนึงเฮ้ย โหโห โห เฮ้ยหายใจโรยรินหายใจโรยรินเฮ้ยกระโดดข้ามไปสองตัวเฮ้ยเอาแล้วว่ะผมจะไป map ที่สามแล้วว่ะทุกคน
อ่าขอบใจสำหรับพานไหว้ครูและนักศึกษารับไปห้าสิบคะแนนน่ะ
เออนี่ map ที่สามครับผม ห้าสิบคะแนนอย่างนั้นนะ อืม สำหรับ map สามเป็น map ที่ไม่มีวันผ่านแน่นอน ถามว่ากระโดดข้ามเสาทัดได้ไหมได้ แต่จังหวะต้องเป๊ะ <laughs> ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ผ่าน โอเคสำหรับเกมวันนี้ก็การการรีวิวเกมของผมที่พวกผมทำขึ้นมานะ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับตัวเกมนี้ใครที่อยากได้แบบเอ้ยพี่แล้วถ้าเกิดผมอยากเล่นอ่ะ พี่จะไปเอาได้ที่ไหน ต้องดูคอมเมนต์กัน ถ้าเกิดมีคอมเมนต์บอกว่าอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ลองไปเล่นกันดู แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็ผมขออนุญาตไม่ทิ้งลิงก์กันแล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย JNzSMILE รอยยิ้มนี้เพื่อคุณนะครับ